สวัสดีครับ กลุ่มคนรัก ตาลโตนดนะครับ ห่างหายกันไปนาน นะครับ ก็มาพบกับ คลิปต่อไปกันเดี๋ยวจะทำลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะมาพามาดูต้นตาลอายุ2 ปีกว่า นะครับ อันนี้เราขายแค่100 บาท ก็อยากให้คนปลูกต้นตาลเยอะๆนะ ปกติว่าจะขายสัก120 150นะ ก็ลดราคาดีกว่า นะครับ ต้นตาลนี่ ดูกันชัดๆนะความสูงประมาณนี้ครับเนี่ย นะครับ ต้นใหญ่ๆกันเลย ก็มีคนสอบถามเข้ามาเรื่อยนะครับว่า ให้ซื้อ ต้นตาลควรจะปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับคนมีที่เยอะๆนะสัก6 เมตรก็ได้6 คูณ 6ก็ได้สำหรับคนมีที่น้อยๆถ้าเกิดเป็นแนวยาวขึ้นไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเอารูปมาลงให้ดู สัก5 เมตรแต่ถ้ากว้างในห่างสัก6 เมตรเพื่อให้ช่องแสงเขาลงมาถึงส่วนล่างนะเพื่อ อนาคตถ้าก็โตเนี่ยใบเนี่ยมันจะออก2 เมตร 50นะครับใบเขายื่นมา2 เมตร 50มันจะชนกันแต่แนวกว้างเนี่ยจะมีช่องแสงออกมาเพื่อให้ ไล่ความชื้นที่ ใต้โคนนะครับ และต้นตาลเนี่ยนี่ก็ใกล้ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ไม่เยอะนะครับผม มีอยู่ประมาณสัก200ได้200ต้นได้นะครับสนใจก็ รีบจับจองเราก็จะส่งเป็น ตะกร้าอย่างเงี้ยนะ เนี่ย หนักมากนะครับ ต้นหนึ่งหนัก3 กิโลอ่ะ ชุดนี้ก็จะส่งอยู่ที่580 บาทรวมส่งนะรวมส่ง เป็นตะกร้านะครับอันนี้จะได้ตะกร้าไป2 ใบ นะครับ เนี่ยกล้าครอบไป ใบเขาจะไม่หักโค่นนะครับ ใบนี่ผมก็ต้องพับ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้จะออกใบนี่อยู่แล้วจะออกใบพัดอยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องพับลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอาลวดรัดต้นไม้ลวดรัดไปแล้วก็ใช้เข่งและใช้ตะกร้าใบครอบลงไป อย่างเงี้ยครับ ต้นมันทำไมบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมราคาส่งแพงจริง ตั้ง180 บาทแต่นี่ไปรษณีย์นะครับ จริงๆมัน 190ด้วยซ้ำนะครับผมก็คิดแค่180 บาทตะกร้าอีก2 ใบอีกนะครับก็ไม่ได้คิดอย่างเงี้ย ก็ถือว่า อยากให้มีคนปลูกต้นตาลเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้มารับที่บ้านเลย นะครับจะเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ ที่บ้านก็อยู่เพชรบุรีครับอยู่เพชรบุรีอำเภอบ้านลาดตำบลสำโรงผมจะปักหมุดไว้เขียนว่าคน เคย Google Map นะครับเขียนว่า ขายต้นตาล ใน Google Map เดี๋ยวจะเอาลิงก์ลงให้นะครับ มารับที่บ้านก็เดี๋ยวอาจจะมีต้นไม้อื่นด้วยนะ เดี๋ยวแถมให้นะครับผมชอบปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ตาลโตนด ประโยชน์เขาเนี่ยก็ที่ทำคลิปต่อๆไปที่ลงไปแล้วเนี่ย ประโยชน์เขาเยอะมากจริงๆนะตั้งแต่รากยันยอดเลยนะครับ ที่เบอร์บางคนเพิ่งมาดูคลิปนี้นะรากก็จะทำเรื่องของสมุนไพรต้นใช้ก่อสร้างบ้านเรือนนะครับก็ใบตาลจากสารใบตาลพอถางตาลแล้วก็เอามาทำตาลตาลตึงทับรั้วบ้านได้ ตาลเป็นพืชแยกเพศนะครับเป็นพืชแยกเพศตัวผู้ตัวเมีย บางคนว่าเอาเฉพาะตัวเมียได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้นตัวผู้ไปด้วยเพราะต้องผสมเกสรกันเพราะต้นเขาจะได้แบบ ต้น ได้สมบูรณ์นะได้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตัวผู้ตัวเมียจะรู้ได้ยังไงต้องดูแลเขาดีๆถึง10 ปีนะ10 ปีก็จะเห็นแล้วว่าต้นตัวผู้หรือตัวเมียเขาก็จะออกลูกมานะครับ ขนมเกี่ยวกับตาลเนี่ยครับ บางคนว่าอายุมากแล้วซื้อตาลไปจะปลูกแล้วจะทำยังไง แค่เราปลูกตาลนี่เราก็มีความสุขแล้วนะครับคืออากาศบริสุทธิ์ให้กับโลกใบนี้ถือว่าได้ทำบุญนะครับ แล้วก็เอาเก็บตาลสุกลงมาทำขนมก็โอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าเรา ถ้าทุกคนรู้ว่าเอ๊ะเราเกิดมาทำอะไร เกิดมาเพื่ออะไรบนโลกใบนี้ ทำอะไรได้สร้างสรรค์ให้สังคมมันน่าอยู่ด้วยตัวเราด้วยมือเราเนี่ย แค่ตายไปแล้วก็มีความสุขแล้วครับ นะครับ มาปลูกต้นไม้กันปลูกต้นอะไรก็ได้ครับ ปลูกต้นอะไรก็ได้ที่ปลูกต้นตาลคือตาลเขา ไม่ต้องดูแลมากปลูกครั้งเดียวก็ อยู่ได้แบบ เป็นร้อยๆปี200 ปีแล้วนะครับ เราตายไปคนก็ยังสรรเสริญอยู่ ตาลลุงป้าคนนี้ปลูกไว้ก็ นกหนูปูนาได้อาศัยเด็กๆคนในชุมชนก็ได้อาศัยร่มเงาได้อาศัยเป็นพืชเศรษฐกิจเก็บต้นตาลเก็บใบตาลเก็บลูกตาลไปทำขนมเนี่ยครับนะ ก็อยากให้มาปลูกตาลกันเยอะๆตอนนี้เรื่องปัญหาที่ดินเรื่องปัญหาภาษีนะ ภาษีที่ดินใครมีที่ดินว่างเปล่าก็มาปลูกตาลกัน ยิ่งปลูกครั้งเดียวก็ ปุ๋ยยาถ้ามันใส่โรคแมลงก็ไม่มี นะครับ น้ำท่วมก็ไม่ตายนะแต่ต้องให้ผ่านปีแรกไปก่อน นะครับต้องผ่านปีแรกไปก่อน ครับน้ำท่วมก็ไม่ตาย เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทำขนมตาลนะทำขนมตาลยังไงให้มันอร่อยให้มันฟูมีเคล็ดลับยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ แล้วการทำไส้หลับ ทำยังไงฮะ ที่เก็บไว้ในตู้เย็นนี่เก็บได้เป็นปีเลยนะครับการทำไส้หลับเดี๋ยวจะมาสอนให้นะครับในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับคนรักตาลโตนดนะครับคนรักตาลโตนด ต้นตาลก็สั่งได้นะครับสั่งได้ ก็จะมีผมก็จะให้ กลุ่มป้าๆเนี่ยเขาเพาะไว้นะครับแล้วคนในชุมชนละแวกใกล้เคียงเนี่ยเพาะตาลไว้ แล้วก็มาช่วยจัดจำหน่ายเขา ก็จะมีรายได้กัน เสียงอาจจะ อุยอุยไปบ้างนะครับ อากาศเปลี่ยนครับเพชรบุรีอากาศเปลี่ยน มีเคล็ดลับอย่างที่อยากจะบอกน้ำตาลโตนดเนี่ยเขาต้องเก็บช่วงนี้นะ ช่วงกุมภามีนาเนี่ยน้ำตาลเขาจะ หวานมากหอม คนโบราณเขาจะเก็บ ไว้กินช่วงนี้ใส่โอ่งใส่ปี๊บเก็บไว้เพราะอะไรเพราะว่าอากาศเขาจะแห้งน้ำตาลที่ออกมาเขาจะมีความหอมแล้วก็เนื้อตาลจะเยอะนะครับ อย่าให้เก็บไว้ฐานน้ำตาลแท้ๆก็ จะบอกไว้ยังไงก็คนเคยกินของแท้เขาจะรู้นะครับ ก็ไม่แพงครับ ที่ชุมชนเราก็มีจำหน่ายอยู่นะมีจำหน่ายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ทั้งน้ำตาลโตนดนะครับหลอนตาล เม็ดตาลเนื้อตาลยีก็มีขายหลายที่นะครับ ลอง search ดูครับที่เพชรบุรีก็มีขายกันหลายที่ แล้วก็อย่างหนึ่ง คือจาวตาลนะ จาวตาลที่จะเอาลูกจากเนื้อตาลที่ยีแล้วเนี่ย ไปเพาะงอก อ้าวถุงท้องลงไป นะครับถุงท้องเข้ามาด้วย มานี่มานี่มานี่ ลงไป นะครับ ก็จะจาวตาลนี่เขาจะกินแก้โรคนิ่วได้นะครับ แก้โรคนิ่วได้ บางคนมาขอบอกขอบใจได้ในส่วนตาลใหญ่เลยเขาเป็นโรคนิ่วอยู่ แล้วก็ซื้อเม็ดตาลไป ซื้อจาวตาลนะจะเรียกจาวตาล เอาลงไปลงไป พ่อถ่ายวิดีโออยู่ นะครับ ก็กินแก้โรคนิ่วครับ กินทุกวันนะครับ ไม่ต้องเยอะ พอมันลองไปตรวจดูก่อนแล้วค่านิ่วมันจะต่ำแล้วเขามาขอบอกขอบใจแล้วเขากินแล้วหายนะครับ จาวตาลนะจาวตาลมันคล้ายๆจาวมะพร้าวแต่เขาจะแน่นกว่านะครับ ที่เอาไปทำ เรียกกระโนดเชื่อมตาลนี่เขาเรียกยากนะเพราะนั้นเป็นเรียกว่าจาวตาลแต่พอไปเชื่อมไปกระโนดเชื่อมอีกอะ <laughs> นะ พืชแต่ละถิ่นแต่ละที่ทางภาคใต้ภาคกลางก็เรียกเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ ก็มีประโยชน์เยอะนะครับ อย่าง น้ำตาลที่เกลอะแล้วเนี่ย น้ำที่ได้จากการเกลอะก็ไปทำวุ้นกรอบได้อีก เยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้พยายามคิด product ใหม่ๆกันอยู่ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับลูกๆมายุ่งใหญ่แล้ว โอเคงั้นคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ